โดยในช่วงเช้าเริ่มที่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการจัดมอบรางวัล ซี อี โอ Thailand Award สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับบรรดา ซี อี โอ ที่ทุ่มเทกายใจมุ่งมั่นประกอบธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะนำไปเป็นแบบอย่างในการทำธุรกิจของท่านให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะ
การพัฒนาของการเสริมสร้างของบุคคล นั่นก็คือการให้กำลังใจของการที่แต่ละท่านที่ประกอบกิจประกอบการประกอบอาชีพประกอบตน ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความรู้ความสามารถความอดทน และยังอุทิศตนแก่สังคมเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
วันนี้ก็มาพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็ความอบอวลหอมหวานขนาดนี้ค่ะ ซี อี โอ คนเก่งนะคะทั้งหล่อทั้งเก่งด้วยโทษนะคะ
ครับผม
ถือสองรางวัลรางวัลอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อก็มีนักธุรกิจยอดเยี่ยมของอาเซียนนะครับแล้วก็
ค่ะ
นักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีครับผมครับ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ
ครับผมครับเก่งอยู่แล้วฮะ
เป็นไงบ้างคะโอ้
ครับผม
ไม่เคยถ่อมตัวเลยนะคะสุดยอดค่ะ
ครับผม
และโทษนะคะเป็นไงคะรางวัลที่ได้รับวันนี้ความภาคภูมิใจค่ะ
ครับ ก็รู้สึก คือรู้สึกดีใจนะครับคือคือดีใจอยู่แล้วที่ได้รางวัลนี้นะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องนพเก้าทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุกคนเป็นนักธุรกิจออนไลน์นะฮะครับผมทุกๆคนเลยก็ก็ขอขอบคุณที่ส่งแรงใจแรงเชียร์มานะครับทางช่องทางโซเชียลทุกๆทางนะครับผม
ค่ะ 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 แบรนด์ที่ทำนี่คือเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับสมุนไพรครับเป็นสมุนไพรไทยเรานี่แหละฮะ
ค่ะ
ก็คือเราอยากจะให้สมุนไพรไทยเนี่ยดังไกลทั่วโลก
คือเปิดกิจการนี้มานานเท่าไหร่ถึงได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จค่รั้งนี้คะ
ครับ นี่ เอ อ ภาคบาลเนี่ยคือเข้าปีที่สี่ครับ
ปีที่สี่แล้วนะคะ
ครับผมคิดเข้าปีที่สี่ก็คือเราเราจะลุกทางด้านช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่
ณ วันนี้เป้าหมายต่อไปเราจะมีการต่อยอดไหมคะ หลังจากได้รับสองรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้แล้วค่ะ
อ๋อแน่นอน แน่นอนครับเราเรามีโปรเจกต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะต้องผลักดันสินค้าไทยสมุนไพรไทยเนี่ยฮะให้ออกไปให้คนทั่วโลกรู้จักให้มากที่สุดนะครับนี่คือนโยบายของบริษัทนะครับแล้วก็ช่วยเหลือให้ประชาชนได้มีรายได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเพจนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ
ค่ะ
โดยครูพี่พรเนี่ยจะเป็นคนสอนเองไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องการวางแผนธุรกิจนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เรื่องการวางแผนชีวิตก็มีนะฮะใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ โอ้ทุกทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกทางครับทุกอย่างเลย
วางแผนเงินล้านวางแผนชีวิต
ถูกต้องครับทุกคนเข้ามาเนี่ยจะได้จะได้รับประโยชน์สูงสุดโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ